สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับรุ่น X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับสำหรับสเปคตัว Acer X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับชั่วโมงหลอดก็เพิ่งใช้ไปแค่ สองร้อย กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ใช้ได้ สี่พัน ถึง ห้าพัน ชั่วโมงนะครับหลอดใช้ไปแค่ สองร้อย กว่าชั่วโมงนะครับถือว่าใช้น้อยมากนะครับและ แสงของ Acer นะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม มิติ หรือว่ารองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับแล้วก็เป็น ดี แอล พี Projector นะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวทดสอบแล้วก็ขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับรุ่น X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับตัวนี้เป็น ดี แอล พี Projector แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่รองรับระบบภาพ สาม มิติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Acer ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเลยนะครับเสียบปลั๊กไว้แล้วก็กดสวิตช์เปิดเครื่องเลยนะครับโน่นแหละครับฉายใส่กับจอโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากเปิดเครื่องแล้วครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมามาดูลำแสงนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับโอ้โห คุณผู้ชมครับลำแสงพุ่งกระจายเลยครับ Acer สองพันห้าร้อย ลูเมน ถือว่าแจ่มไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าความสว่างแค่ สองพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer นั้นนะครับจะเป็นอย่างไรกันนะครับคุณผู้ชมครับดูครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะนี่ครับหน้าจอเตรียมความพร้อมแล้วดูนะครับสีสันของ Acer นี้ สดใสมากนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Fast แปดเหมือนกับ โปรเจคเตอร์อื่นๆที่ผมเคยทดสอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเล่นในโหมด ภาพยนตร์นะครับของ Fast แปดนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจะเหมือนโปรเจคเตอร์ยี่ห้ออื่นๆที่ผม รีวิวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า ทดสอบกับ Fast แปดนี่จะเหมือนกับ ยี่ห้ออื่นๆไหมครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ มาดูแสงกันครับคุณผู้ชมครับนี่ครับลำแสง ที่พวยพุ่งออกมานะครับของ Acer X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ Acer ครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Acer นะครับ X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ หลอดเพิ่งใช้ไปแค่สองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูครับลำแสงที่พวยพุ่งออกมานะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ ยอดเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ Acer X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับคุณผู้ชมไปดูกันครับดูภาพครับ ไม่ธรรมดาเช่นกันครับตัวนี้ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับคุณคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับตัวนี้ ดูแสงครับดูแสงที่พุ่งออกมาครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ดูครับนี่ครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชม ให้ดูหลายๆมุมนะครับให้ดูหลายๆมุมนะครับที่ ลำแสงพุ่งออกมาครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ ดูสีสันแล้วก็ดูแสงครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับผมฉายใส่จอโปรเจคเตอร์เลยครับ ดูความสว่างดูความคมชัดครับ โอ้โหยอดเยี่ยมครับตัวนี้
Le pusimos piezas de, de Ford.
ดูครับคุณผู้ชมครับ
Mi abuelo lo compró en el cincuenta y siete.
Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบฉายโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer
Motor de barco.
X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ เหลือเฟือเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ
Cuban espíritu. Nunca lo pierdas.
โอ้โหคุณผู้ชมครับความสว่างแค่ สองพันห้าร้อย ลูเมนแต่คุณผู้ชมดูนะครับ เหลือเฟือครับของ Acer ครับ นี่ครับ เหลือเฟือเลยครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับตัวนี้ใช้ได้ ห้าหกพัน ชั่วโมงนะครับแต่ชั่วโมงหลอดผมเพิ่งทดสอบผมเพิ่งเคยใช้ไปแค่
Why are you hooking up my cousin's car?
สองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ
El money I give it to him.
ถือว่าใช้น้อยนะครับสองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ
Take the car. I just need a few more days. Few more days with
อือสุดยอดมากครับ
Come on.
สุดยอดจริงๆครับตัวนี้
Make a deal, you gotta live up to it.
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชม
Make a deal, you gonna live up.
นี่ครับ
Gonna live up to it.
สุดยอดจริงๆครับดูครับอือหือ
So you one of those types.
ดูภาพครับ
Take everyone's ride and then ship it back to the States?
สุดยอด มากครับ
Tú deberías de respetar a tu gente.
อ่าดูครับ
Watch your mouth.
อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเรื่องใหม่ลองลองภาพอันอื่นๆดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดู อ่ะเดี๋ยวผมจะลองลอง
I'm gonna keep it about the cars.
ชมเรื่องอื่นๆดูนะครับ
Ay, qué miedo.
You wanna
อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบดูเรื่องอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของ อ่าภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะดูภาพตัวอื่นดูดูลำแสงนะครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงนะครับที่พวยพุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ ถือว่า ยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นๆกันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูปัญญาเรนูนะครับ มาดูปัญญา เรนูภาคหนึ่งกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภาคหนึ่งกัน นี่ครับ อ่ามาดูนะครับดูภาคหนึ่งของปัญญาเรนู โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ภาพนี้แจ่มเลยครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องปัญญาเรนูนะครับทดสอบโดยโปรเจคเตอร์ Acer X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับรองรับระบบภาพ สาม ดี เช่นกันนะครับเป็น ดี แอล พี โปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ ดูลำแสงที่พวยพุ่งออกมาครับ โอ้โหยอดเยี่ยมครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ โอ้โหคุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับ ดูครับดูลำแสงนะครับ Acer ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับขายราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเนื่องจากชั่วโมงหลอดเหลือเยอะเลยครับ ปัญญาเรนูครับ ดูครับ ปัญญาเรนูครับแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ตัวนี้ขาย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ